เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆราคาย่อมเยาท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota Yaris ครับรถปี สองพันหก Yaris เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี เครื่องดี สีเดิมครับ แอร์เย็นๆ เอาไปใช้งานกันได้เลยคุ้มๆ รุ่นนี้อึดทนนะครับ Toyota ดูแลง่ายไม่จุกจิก แอร์เย็นเพลงเพราะห้องเครื่องเดิมสะอาด ภายในก็ยังสวย เป็นเกียร์ธรรมดาครับกระจกไฟฟ้า ห้องโดยสารสะอาดสะอ้านนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วย สวยรอบคันกับราคาย่อมเยาเพียง เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาขี่กันหล่อๆเลยครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สภาพยังดี ปียังไม่เก่ามากครับ ปี สองพันหก กับราคาแค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท คุ้มๆครับ พิกัดดูรถอยู่โคกสำโรงลพบุรี สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยครับ ติดต่อนัดหมายเจ้าของโดยตรงได้เลย ห้องโดยสารสะอาดทั้งหน้าทั้งหลังครับ เบาะหนังกระจกไฟฟ้าอย่างสวย ไมล์อยู่ที่ สองแสนสี่ เบาะไม่ขาดครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน สนใจใส่ตรงเข้าไปได้ครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ